สวัสดีครับผม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกป้าเอาอาอาจารย์นกเขาใหญ่สุขุสุคนครับ เอฟซีทุกๆท่าน
ทิ่มแล้วเด้อคอยาว
<laughs> นั่งรุ่นนกครับผม กับบ่าวผู้ไทยสองคนครับนี่ นั่งรุ่นอยู่ป่ามัน มาซ้ำแผลเก่าครับ บ่าวผู้ไทยเพิ่นพามาซ้ำแผลเก่า <coughs> ค่าล่มครับ ไม้ก็จะเป็นแถว <coughs> ตำบล บุงค่าต่อกันกับตำบลปะไลนี่แหละครับในคำล่ะ มาดักคอนแรงเพิ่นว่า ค่าล่มสุดยอดครับโอ้ยดนดนจังได้คลิป เอาแบบนี้เลยเนาะครับบ่ต้องไอ้เปิดพิธีรีตองเอาตอนติดนี่ละ ไปเบิ่งเสเลยน้ำกันเลย นี่ครับ สะใจบ่าวผู้ไทยเลยเพิ่นว่า
มาเดี๋ยวเราไปซื้อ
<laughs>
ครับ
พุ่นละครับ ฮะ เอาลงน้ำกันครับผม <coughs> เป็นพระเอกเอาลงเองอีกครับ เป็นอะไร โหดแท้ เอ้ยตามแผนครับ ลูกเทพจัดให้คือเก้าบ่มีตัวเล่น ผลปิวว่อนครับ อ่ะ เบิ่งต้นโตดู รอสำใดคือเก่งแท้ข้ามไปข้ามมาครับ ข้ามไปข้ามมาตีปลาไหล อู้อู้ครับ นี่มือกล้องมือนี่ ขอบคุณบ่าวผู้ไทยครับ มาบ่าวมาเบิ่งเลย เป็นได้ไล่มักอยู่บ่
โอ้ดำเฮ้ยแต่การ
นี่ครับสนับปีก แต่ว่าอยากติดแหลมเนาะคุณ
อืม ติดแล้วปยานนะ
ค่าลมดีวะติ
อืม
ครับครับ
เต็มกำบ่
งามงามสละละ
โอ้ย
เรียบร้อย มาและเด้อ อืม ก่อนสิลงทำงานครับเกี่ยวเขา เอาจักไฟ
สลิปสแลบ
อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สำรวจทนที่ดำเลย
โอ้ยขาครับนี่ รุดมือไปในงานเขาเลยเนาะ ไล่ครับไล่ไล่
โอ้งามเลยเข้มโอ้หมึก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 หน้าเนาะ
เบิ่งไล่ครับ หมึกหนาดำครับ เบิ่งข้ามครับเอ้ย มนมนอยากออกมนครับ อืม
โอ้ย
เป็นไดคุณ
ได้การบ่
รายการบ่
โอ้ดำอยู่เด้เฮ้ย
อืม
โอ้ยดำดำดำดี
เรียบร้อย เอาคู่อยู่บ่ ลูกเทพครับ เอาแม่ อืม โซ่เนี่ย อุ๊ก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 อ่ะ บ่คู่ครับผม โอ้ย ก็มีมีถือว่าแหลมดำเนาะเฮ้ย
บ่บ่ มีมีถือว่าแหลมเนาะ ตัวมึกเดี๋ยวบ่เขาบ่ว่าแหลมแบบนั้นน่ะหรือว่ามีเกี่ยวกับปลายคน หรือประกอบกันบ่
มันก็มีแหลมเนาะแต่หมึกดำ
อืม
ไม้นี่เป็นตอครับผม
ไม้เด็ด
ไม้เด็ด แข้งขางาม โอ้มีบัวแต้มครับ นี่นี่บัวแต้มนี่ดำๆนี่
โอ้ดำๆโอ้ดำๆน้อยๆนะบ่
นี่ครับอืมนี่อีกเส้นหนึ่งครับนี่ดำๆ
โอ้
ครับครับ อืม
เอาถุงเลย
ลุกมือไปได้เนาะ <laughs> ถุงแยงอยู่ใส่เนาะ โอ้ย ลุงพุงคู่โอ้ย เอาพอแล้วครับ ถุงเสลยก็ได้เอามาดอก มันมัน บอกคู่กับยา คนคู่เอา <laughs> ไม้หน้าหมอเดือนี่ละหมอเดือเอ้ยเอาละ <laughs> นี่ครับเข้าถุงเรียบร้อย คลิปนี้ก็สมบูรณ์ครับอุ๊กอุ๊กครับ ตัวผู้เลยนี่ เอ้ยคักครับ
ไปเก็บ
เพชรผู้ท่อนกับพุ่นละคันอยู่พุ่นละยัง
สิได้เอามันลง
โอ้อกอกดีครับ อืม อืม ดังตับเลยโอ้ลงโตครับมวนบัดนี้เฮ็ดเวียกกระได
เอา
เฮ็ดเวียกกับมวนครับ สุดยอดอยู่ดอกอ๋อคลิปนี้ก็บอกยากครับสันๆเฮียนๆนี่ละ บ่คู่ให้เบิ่งซ้ำก็ยา เรียบร้อย อ๋อคำแล้วเอาซ้ำนี้เนาะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาอาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สุคนครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาติดตามรับชม ให้กำลังใจครับผมกับบ่าวผู้ไทย สุดท้ายก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับบ่าวผู้ไทยอืมบ่าวผู้ไทยนกมัน
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับคลิปหน้าพ่อกันอีกดนอยู่ดอกคิดว่า <laughs> เห็นเพื่อนเนาะ ขอบคุณครับ